3,000 เพชรแดงฮะมาฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมนะชุดรวมประจำวันแบบดีฮะ มา 1 2ว่าจะเป็นยังไงฮะลั่นหรือเปล่าผมนะ FC Mobile ฮะมาเนเธอร์แลนด์ว่ะเฮ้ย ST ฮะ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าวันนี้นะก็เป็นการอัปเดตในส่วนของพวกศูนย์ฟุตบอลเข้ามานะ รวมถึงทางด้านของ eSport FC Mobile ได้เปิดเผยนักเตะเข้ามาแล้ว 3 ตัวกิจกรรม Peace Beat นะผมว่าเป็นตัวอะไรวันนี้จะมาจัดกันนะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าเอาเรื่องมากๆนะพร้อมแล้วกดรับไปเลยครับผมนะวันนี้วันที่1นะต้อนรับสู่เดือนเมษายนก็เป็น April Fool Day นั่นเองนะกดรับไปเลย 2,000 เพชรแดงนั่นเองนะบอกเลยว่าคุ้มๆท่านผู้ชมตรงนี้นะเห็นเลยบอกเลยว่าในส่วนของพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีแจกของรางวัลอีกเช่นเคยอาจจะเป็นมัชเช่หรือว่าอะไรหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะแต่ว่ากิจกรรม Peace Beat เนี่ยดูทรงแบบนี้เนี่ยเราเห็นจากปฏิทินเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมเล็กนะที่ผมคิดไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่า Peace Beat จบปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เขียนว่า FC นะเป็นสีฟ้าๆนะ อันนี้ผมยังไม่เห็นเลยว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเข้ามาแล้วก็เหมือนจะมีเป็นรูปสีชมพูด้วยนะฮะไอ FC เนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับผู้สงกรานต์ปะที่ผมคิดไว้นะสีฟ้านะแล้วก็จะมีหลังจากวันที่16เนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะอันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าจะมีอะไรเข้ามานะบอกเลยว่าเอาจัดๆนะแต่ว่าเดือนต่อไปก็ยังไม่ได้มีอัปเดตนะท่านผู้ชมนะแต่เราเห็นหลักๆเอา Peace Beat ก่อนแล้วกันนะโอเควันนี้นะครับก่อนจะไปเริ่มกันแล้วนะผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะครับผมนะไว้ว่าเอาให้มันถึง 10,000 sub นะท่านผู้ชมนะฝากกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเหมือนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ในส่วนของตรงนี้ก่อนเลยนะรับรางวัลประจำวันเช่นเคยนะกดไปเลย reward นะ บอกเลยว่าคุ้มๆนะตรงนี้ฮะ โอเค แล้วก็ในส่วนของการ spoil เนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมเปิดเผยให้ดูเลยนะนักเตะนะในส่วนของ eSport FCY เนี่ยประกาศเข้ามาเมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะเขียนว่า Peace Beat ก็เป็น Official หลักนะใน Twitter นะฮะก็เขียนว่า Classic Mesto นะครับผมนะก็พร้อมแล้วนะในส่วนตรงนี้นะนักเตะตัวแรกเนี่ยที่เราจะเห็นก็คือ GK 107นะเป็นนั่นของน่าจะเป็นชไมเคิลนะตัวนี้ครับผมนะแล้วก็CB 107เนี่ย ถ้าเป็นฝั่งอิตาลีเนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านของเบลาซี่นะที่มีคนเดากันไว้นะผมเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยน่าจะมาครบแล้วนะพวกมอรินี่อะไรเงี้ยมาแล้วนะตัวนี้น่าจะเป็นเบลาซี่แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ CDM 107น่าจะเป็นกัตตูโซนะหลายๆคนก็เดาว่ากัตตูโซ แล้วก็เปียโรแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นกาโตโซก็ได้นะว่ากาโตโซเนี่ยเหมือนจะยังไม่มานะฮะในส่วนของ CDM 107 นะอิตาลี2ตัวนะครับผมนะบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดๆนะตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเป็นรูปเพลงนะการ์ด base card ต่างๆออกมาเนี่ยบอกเลยว่าทำค่อนข้างสวยเลยนะท่านผู้ชมนะก็ขอชื่นชมในส่วนของ eSport FC Mobile นะบอกเลยว่าชอบมากๆครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจอใหญ่ให้ดูนี่เลยแบบนี้ฮะ เห็นปะมันก็จะหมุนๆได้ด้วยนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคิดว่าจะเป็นตัวไหนนะผมนะก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะตรงนี้ฮะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของกิจกรรมพิสบีดที่จะมีอัปเดตเข้ามานั่นเองนะท่านผู้ชมนะโอเคแล้วก็ตรงนี้ลืมเลยฮะในส่วนของการรับของรางวัลนะผมเพิ่งเปิดโค้ดมาได้ก็ลืมเลยนะโค้ดนะครับผมนะก็ผมเคยทิ้งลิงก์ไปแล้วนะคลิปที่แล้วใครที่ยังไม่ได้รับโค้ดเนี่ยเป็นนักเตะ103นะก็อย่าลืมไปรับกันได้นะบางคนเปิดได้แบบนักเตะดีๆอะไรเงี้ยก็มีนะท่านผู้ชมนะเอาไปใช้งานค่อนข้างดีอยู่เลยนะในส่วนของตรงนี้นะโอเคต่อไปในส่วนของการอัปเดตกันหน่อยนะส่วนฟุตบอลนะส่วนฟุตบอลเหมือนจะมีอัปเดตเข้ามานะประจำวันนี้เช่นเคยนะผมนะแมตช์สำคัญนะก็จะเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเจอกับแมนซิตี้ฮะมีโรม่ายูเวนตุสนะผมมีลียงเจอกับลิวนะมี FC ปอร์โตเจอเบนฟิก้านะผมนะในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่ที่VSA ก็จะเป็นโรม่าเจอยูเวนตุสนะผมนะใครที่ชอบทางด้านของซูเร่เนี่ยก็ไปจัดทางด้านของ CM 101นะตรงนี้ฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของ แมคเคนนี่ฮะ101 CM นะก็ตัวไหนชนะเนี่ยก็ OVR บวก2นะผมนะถ้าเกิดเสมอเนี่ยก็จะบวก1นะถ้าเกิดว่าคุณชอบตัวไหนเนี่ยลอง ทายกันได้นะเลือกเอานะครับผมนะว่าฝั่งไหนจะชนะนั่นเองนะผมนะแต้มแรกก็ใช้ไม่เยอะฮะตรงนี้นะ98ก็ใช้2ตัวนะ99 1ตัว100 1ตัวแค่นี้ก็ได้ไปเลยครับผมนะ เมตันแมคเคนนี่ฮะ <laughs> เห็นไหมก็เอาเรื่องอยู่นะ ประมาณนี้ครับผมนะก็ในส่วนของแมตช์สำคัญนะนักเตะสำคัญมี2ตัวให้เราเลือกนะตรงนี้ในส่วนของ TOTW เนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะก็จะเป็นคาวาสกิเลียแล้วก็มีซิวจูเนียร์ตินเกาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็อีกอันนึงครับผมนะ April Fool Day ก็เป็นอีเวนต์สดนะหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันเล่นค่อนข้างยากนะเหลืออีก16 ชั่วโมงก็จะหมดแล้วอย่าลืมไปรับของรางวัลกันได้นะครับผมนะ April Fool Day 25 นะหลายๆคนแซวกันมาค่อนข้างเยอะนะในส่วนของนักเตะที่เป็นใส่ หัวเป็นหุ่นยนต์นะครับผมนะตรงนี้ฮะอย่าลืมนะครับผมนะ ยูฟ่าแล้วก็โค้ดดีออนก็อีก40ชั่วโมงนะครับผมนะยูฟ่าอีก79วันนะตอนนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็เปิดมาทั้งหมดครบแล้วนะทั้งหมด3สัปดาห์นะนักเตะนะผมนะนักเตะ3สัปดาห์แล้วก็ ในส่วนของรางวัลเนี่ยกิจกรรมหลักเนี่ยก็เหมือนจะให้เราเล่นนะตรงนี้นะก็จะมีทั้งหมด4สัปดาห์นะแต่ว่าผมเนี่ยเล่นไปแค่1กับ4นะอีก2สัปดาห์ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าคุ้มๆนะอย่าลืมไปแลกกันได้นะแกลเลอรี่นักเตะเข้ามาค่อนข้างครบแล้วพวกโอซิเมนอะไรเงี้ยเข้ามาสัปดาห์ที่1นะสัปดาห์ที่3สุดท้ายก็เป็นพวกเอเซียน โรลองบองอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ เอาเรื่องจัดๆนะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคต่อไปท่านผู้ชมนะในส่วนของแต้ม02เนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตไปไหนนะครับผมนะแต้มเนี่ยจะหมดอายุวันที่29นะก็คือเดือนนี้แหละก็คือสิ้นเดือนนะแต้ม2ก็จะออกไปไม่แน่ใจว่าจะเอาแต้ม03เข้ามาหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามอีกทีนึงนะประมาณนี้ครับผมนะใครที่ดองแต้มไว้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะยังเปิดได้อยู่ครับผมนะแต่ว่า29เนี่ยจะมีการรีใหม่นะห้ามเกิน29นั่นเองนะผมนะประมาณนี้นะในส่วนของแต้ม 4,000 เนี่ยก็รีมาเรื่อยๆนะรวมถึงในส่วนของตรงนี้ฮะท่านผู้ชมนะในส่วนของบันทึกเหตุการณ์เนี่ยกิจกรรมฮีโร่ครับผมนะก็ ยังไม่ได้เห็นว่าจะมีอัปเดตในส่วนของ เป็น part C เข้ามานะตอนนี้ผมเห็นแค่ part A กับ part B นะแต่ว่ามีข่าวลือว่า part C จะเข้ามาเนี่ยแต่ว่ายังไม่มีการ Official เข้ามานะครับท่านผู้ชมนะก็เราเอาแค่ยึดตามหลักนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็มีกูตีเซโรเบโตมาริกแฮมชิกโฮเมนนัวนะครับผมนะแล้วก็มาตูดี้แค่นั้นนะผมนะตัวที่คุ้มก็น่าจะเป็นแฮมชิกแหละที่หลายๆคนเนี่ยไปแลกใช้งานกันนะครับท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของการอัปเดตกิจกรรมต่างๆสำหรับวันนี้นะส่วนใหญ่ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมามากมายนะซึ่งการ spoil เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมีขึ้นเร็วๆนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูให้นะในส่วนของตอนพิเศษนะการ spoil กิจกรรมใหม่นะ Peace Beat นะ FC Live เดี๋ยวผมดูให้นะเห็นไหมก็จะมีนะครับผมนะก็อย่าลืมไปรับชมกันได้นะน่าจะเป็นคืนวันนี้หรือเปล่า FC Mobile Live เป็น episode ที่54นะผม Peace Beat โอเคสุดท้ายท้ายสุดนะผมนะก่อนที่จะอำลากันไปเช่นเคยนะผมนะก็เดี๋ยวผมจะจัดในส่วนของแพ็ค 3,000 เพชรเช่นเคยนะตรงนี้ลุ้น101ถึง107แบบซื้อขายไม่ได้นะผู้ชมนะโค้ดนีออนนะผมเลยบอกเลยว่าจัดไปเลยนะ 3,000 เพชรแดงฮะมาฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมนะชุดรวมประจำวันแบบดีฮะ มา1มาดูว่าจะเป็นยังไงฮะลั่นหรือเปล่าผมนะ FC Mobile ฮะมาเนเธอร์แลนด์ว่ะเฮ้ย ST ฮะ โอ้โหทีมอะไรวะเนี่ย โอ้โห101 ST อย่างเกลือ เกลือจะจัดบอกเลยฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะโอเคแล้วก็สุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยกับร้านเติมเกม Wisdom Top Up นะใครที่อยากเติมถูกเติมไวเติมง่ายสบายกระเป๋าก็ไปจัดกันที่ Wisdom Top Up ร้านเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมเติมผ่าน UID ไปจัดกันได้เลยครับผมนะที่ขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างนะฝากไว้ด้วยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย